พรีวิวฟุตบอลคืนนี้ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผมจิ๊กโก๋กาบอล
และผมจิมมี่ครับ
ครับก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์กันเราไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับ
สรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนนี้นะครับสำหรับสี่คู่ที่จิ๊กโก๋ให้ไปก็เมื่อวานนะครับมีเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยถูกใจจิ๊กโก๋เท่าไหร่ครับเพราะเมื่อวานก่อนแข่งนะครับราคา ราคาค่าน้ำนี่ครับมันวิ่งลงมากเลยสำหรับคู่อาร์แจ็คนะครับโอ้โหมันคืออาร์แจ็ค rotation ตัวสำรองหลายตัวผู้เล่นเลยนะครับเมื่อวานจิ๊กโก๋ให้สูงไปก็ไม่ไปเป็นตังเป้าหมายที่จิ๊กโก๋วางไว้นะครับเมื่อคืนอาร์แจ็คก็เปิดบ้านแพ้ลูโดโกเรตไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนฟิออนะครับเมื่อวานจิ๊กโก๋ให้ลองลาปิดไปเมื่อวานนี้มาโดนท้ายเกมนะครับสำหรับลาปิดก็ฟิออก็ชนะไป สองศูนย์ ก็คู่นี้ก็เจ้าไปนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเบียร์เบซิกตัสเปิดบ้านก็ชนะดินาโมเคียฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งๆที่ครองเกมได้มากกว่านะครับสำหรับเบสิกตัสแต่เม็ดสองไม่มานะครับส่วนอีกคู่หนึ่งแอสตันวิลล่าพบกับฮิเบอร์เนียนให้ลองฮิเบอร์เนียนไป สองจุดสอง ลูกควบสองลูกครึ่งนะครับเมื่อวาน นะครับโอ้โหวิลล่าผีเข้านะครับกดไปเน้นๆเลยครึ่งแรก สองศูนย์ มาโดยิงครึ่งหลังเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดตอนแรกคิดว่าฮิเบอร์เนียนนะครับมากลับมาครองเกมครองบอลได้นึกว่าจะยิงตีตื้นได้หนึ่งเม็ดแต่เขาเขาพวกเขาก็ทำไม่ได้ครับเมื่อวานก็โดนไปนะครับยังไงก็ขอโทษสมาชิกที่ตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้โกคัดเน้นๆคัดใหม่ๆคัดแบบแน่นๆให้เพราะวันนี้เป็นบอลที่อ่าทุกคนทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีนะครับก็กราบขออภัยกับสมาชิกทุกท่านด้วยครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับที่โกคัดมาเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ กาดิสเปิดบ้านพบกับบียาเรอัลนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่บียาริวนะครับบุกมาต่อราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับสูงต่ำเต็มเกมอยู่ที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับอัตราราคาพูเจ้าอัตราชนะเจ้าบ้านอยู่ที่ราคา สองจุดเก้าห้า อัตราเสมออยู่ที่ สามจุดสี่สาม อัตราทีมเยือนชนะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ครับ
มาดูตารางคะแนนกันนะครับ กาดิสแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งยิงได้เพียงแค่สองลูกนะครับ เสียถึงสามประตูมีสี่คะแนนอยู่อันดับที่สิบ ส่วน บีอาร์ ยู นะครับสามนัดชนะหนึ่งนัด แพ้ไปสองนัด ได้ห้าเสียหกมีอยู่สามแต้มอันดับที่สิบสามครับ
ไปดูผลงานพบกันทั้งหมดนะครับเจอกันมาทั้งหมดสิบครั้งนะครับเจ้าบ้านครับมีผลชนะแค่หนึ่งเสมอสี่นะครับแพ้ห้าอัตราชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำเงินอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานนัดล่าสุดของทั้งคู่เจอกันนะครับเล่นที่บ้านเบียริวเปิดบ้านชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ในฤดูกาลที่แล้วนะครับผลงานล่าสุดที่พบกันทั้งหมดนะครับเจอกันมาทั้งหมดสิบครั้งนะครับเจ้าบ้านมีชัยได้แค่หนึ่งครั้งนะครับเสมอสี่ครั้งแพ้ไปห้าอัตราชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำเงินอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันนะครับเล่นที่บ้านเบียริวนะครับเบียริวก็เปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วนผลงานที่เจ้าบ้านเจอกับเบียริวนะครับกาดิสนะครับเตะกันมาทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองอัตราชนะอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราทำเงินที่บ้านของกาดิสนะครับถือว่าสูงทีเดียวนะครับ แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลงานนัดล่าสุดก็ที่บ้านเบียริวก็ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยส่วนมากเล่นที่บ้านกาดิสนะครับ เจ้าบ้านมักมีผลงานที่ดีกว่ามักทำกำไรได้มากกว่านะครับ ดูผลงานของเจ้าบ้านกันนะครับ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ ชนะ สี่ นะครับ เสมอ สี่ แพ้ สอง อัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบ อัตราทำเงินอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง นัดล่าสุดในฟุตบอลนะครับ เสียเสียเงินนะครับ แต่ถ้าผลงานในบ้านของพวกเขาแล้วก็ สิบ นัดหลังสุดในบ้านนะครับ รวมทุกถ้วยรวมทุกรายการ พวกเขามีผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ชนะได้ถึง หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบ อัตราทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานต่ำน่าทำกำไรได้ดีนะครับสำหรับกาดิส
ไปดูผลงานเบียร์เรียวมั่งครับ ก็คือ สิบ นัดของพวกเขานะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หก อัตราชนะอยู่ที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสหรืออัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูเบียร์เรียวในการเป็นทีมเยือน สิบ นัดล่าสุดนะครับ ชนะไป สาม เสมอไป สอง แพ้ไป ห้า อัตราชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเบียร์เรียวเกมเยือน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถือว่าต่ำเลย โอกาสชนะนี่น้อยมากเนาะ
ถือว่าบอลคู่นี้ถือว่าเรทราคาต่ำนี่น่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เราไปเปรียบเทียบราคานี้แฮนดิแคปกันนะครับสำหรับราคานี้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ กาดิสนะครับทำกำไรได้เพียง หนึ่ง ครั้งนะครับ เสียไปถึง สี่ นะครับ ส่วนบียาเรอัลนะครับราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็ทำกำไรไป สอง เสีย สาม นะครับ ส่วนอัตราสูงต่ำนะครับ สอง ลูกจาก สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เจ้าบ้านก็ต่ำไป สอง สูงไป สาม นะครับ บียาเรอัลก็เช่นกันครับ ไปต่ำไป สอง สูงไป สาม นะครับ
สามนัดต่อไปของกาดิสนะครับ จะไปเจอเจอกับบิลเบาแล้วก็เรอัลเบติสแล้วก็ราโยเบเยกาโนนะครับ ส่วนเบียริวจะไป เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอัลเมเรียแล้วก็ไปเยือนราโยเบเยกาโนนะครับ แล้วก็ต้อนรับการเยือนของคิโรนาแต่ว่าก็จะมีการพักเบรกทีมชาติกันก่อนนะครับสำหรับตัวผู้เล่นของเบียริวหลักๆก็ยังตัวเจ็บก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับก็จะอัลเบโตโมราโนกับคอคแลงนะครับ
หน้าเดิมๆ
ส่วนกาดิสเนี่ยมีตัวที่ติดโทษแบนนะครับ
เฟสซานเอเมเตริโอผู้เล่นตัวหลักๆก็จะเป็นกับตัวหลักจากนัดที่แล้วนะครับของคาดิกกองหน้าจะเป็นลามอสคู่กับมาตรีนะครับในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ
ส่วนเบียริวก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ เป็นโซลอตส่วนกองกลางตัวเก่งบาเลโฮก็ยังมีชื่ออยู่แน่นอนครับนัดนี้
กาปูก็น่าจะได้ลงด้วยนะครับนัดนี้นะครับ มิดฟิลด์ อ่ะไปดูวิเคราะห์กันเลยนะครับคู่นี้
เบียริวนัดที่แล้วเล่นค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทีเดียวเกือบชนะนะ
ใช่โดนบาซ่าบุกมานำก่อน สองศูนย์ ด้วยไม่ถึง ยี่สิบ นาทีแรก
อืม
แล้วเขาก็กลับมาตีเสมอได้ครึ่งแรก สองสอง ครึ่งหลังก็พลิกนำด้วย สามสอง แต่มาโดนทีเด็ด สอง ลูกสุดท้ายครับเด็กบาซ่าเด็กที่ว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด นะที่ขึ้นมา
ใช่
แผงฤทธิ์เลยใช่หน้าเด็กมากเลยนะหน้าโคตรเด็กเลย
จะเมา หนึ่ง
นะ
อ่ะนัดนี้เป็นไงครับพี่โก
นัดนี้นะครับน่าจะไปที่ราคาต่ำนะครับ น่าจะเป็นเจ้าทีมเยือนนะบุกมาเบียดชัยได้อาจจะ หนึ่งศูนย์ แต่คิดว่าราคาที่จะชัวร์ที่สุดนะครับและดูจากราคาและก็เปอร์เซ็นต์ต่างๆที่ทั้งคู่พบกันแล้วคู่นี้มีโอกาสที่จะต่ำเยอะเลยทีเดียวนะครับราคา สองจุดเจ็ดห้า ให้เลือกอยู่ต่ำนะคู่นี้เต็มที่น่าจะมีแค่หนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดนะครับอาจจะเบียร์ริวชนะ หนึ่งศูนย์ หรือเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับให้เลือกเชียร์ไปที่เบียร์ริวแล้วกันครับแล้วก็ต่ำครับ
โอเคครับไปกันที่คู่ต่อไปเลยครับ
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านพบกับไฮเดนเฮลนี่ก็เป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับในบุนเดสลีกานะครับเรทราคาตอนนี้อยู่ที่เจ้าบ้านต่อราคาสองลูกครับสองลูกตรงนะครับน้ำนี่คือว่านิ่งเลยทีเดียวนะครับอัตราสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับอัตราราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง ถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะครับทีมเยือนชนะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ แต่อัตราเสมออยู่ที่ หกจุดสี่ศูนย์ ครับ
ไปดูตารางคะแนนกันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่หกแข่งมาแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งยิงได้เพียงแค่สองประตูนะครับเสียไปหนึ่งประตูมีอยู่สี่คะแนนส่วนไฮเดนไฮม์นะครับสองนัดนี่แพ้สองนัดเลยนะครับยิงได้เพียงแค่สองประตูเสียไปถึงห้าลูกนะครับอยู่อันดับที่สิบหก
ผลงานเจอกันของทั้งคู่ครับเพิ่งเจอมันแค่ครั้งเดียวย้อนกลับไปปี สองพันสิบสี่ เลยทีเดียวนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะบุกไปชนะไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับนี่ก็เป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับสำหรับไฮเดนไฮม์นะครับผลงานของดอร์ทมุนด์นะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะครับมีผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับชนะชนะไปแปดเสมอสองอัตราชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับผลงาน สิบนัดในการเป็นเจ้าบ้านล่าสุดนะครับย้อนกลับไปนะครับเจ็ดนัดหลังสุดของพวกเขานะครับในการเป็นเจ้าบ้านนะครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์อัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผลงานนัดล่าสุดในการเล่นในบ้านก็นัดเปิดฤดูกาลครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเฉือนชนะโคโลนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับช่วงหลังดอร์ทมุนด์ก็ ผลงานก็ยิงนัดละ หนึ่งหนึ่ง นะครับสองนัดหลังในลีกก็ถือว่ายิงต่ำอยู่พอสมควรนะครับ
น่าจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับเพิ่งเปิดฤดูกาล
ใช่ ใช่
ไปดูผลงานของไฮเดนไฮม์กันมั่งนะครับสิบนัดล่าสุดพวกเขาชนะไปถึงห้านัดเสมอสองแพ้สามอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลงานของไฮเดนไฮม์ในการเป็นทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สามอัตราชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับผลงานนัดล่าสุดของไฮเดนไฮม์คือไปแพ้ออฟเฟนไฮม์สามประตูต่อสองนะครับ
ดอร์ทมุนด์นะครับเล่นราคาสองมาทั้งหมดห้านัดหลังนะครับก็ทำกำไรไปสองเสียสองแล้วเจ้าหนึ่งส่วนไฮเดนไฮม์นี่ไม่มีสถิตินะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่เรทราคา สามจุด ห้า นี่ถือว่ายิงดอร์ทมุนด์ยิงทะลุไปถึง สาม นัดนะครับ แล้วก็ต่ำไป สอง นัด ส่วน rate ราคา สามจุดห้า ไฮเดนไฮนี่ราคาสูงไปทั้ง สอง นัดครับ
สามนัดต่อไปของทั้งสองทีมก่อนนะครับ
อ๋อ
ดอร์ทมุนด์ไปเจอไฟบวก แล้วก็ต้อนรับการเยือนของโวล์ฟบวก แล้วก็ไปเยือนออฟเฟนไฮม์ส่วนไฮเดนไฮม์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบรเมนนะครับ แล้วก็ไปเยือนเลเวอร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วก็เปิดบ้านการต้อนรับมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลิน ไปดูตัวผู้เล่นกันครับสำหรับตัวผู้เล่นดอร์ทมุนด์ปีนี้ก็ตัวเจ็บก็ถือว่าก็
เป็นตัวเดิมอ่ะ
ยังไม่ค่อยมีนะเป็นตัวเดิมๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นชุดใหญ่อยู่นะครับ
ใช่
กองหน้าก็จะเป็นมาเล่นกับอัลแลนะครับ แล้วก็มีกองกลางที่มีจูเลียนบันกับซาบิเซอร์ แล้วก็อาเดเยมี่กองหลังก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ
ของกลางตัวรับเอเรชานนะใช่เอเรชานยังได้ลงในนัดนี้นะไฮเดนฮาวนะครับ
อ่า
ตัวผู้เล่นเจ็บนะครับ ก็ลองรอเช็คมา มานอนบุชนะครับรอเช็คฟิต แล้วก็เลน่ามาโลนี่นะครับ รอเช็คฟิตนะครับ ส่วนผู้เล่นหลักๆ ก็จะเป็นชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะครับ คิดว่ามาโลนี่น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง น่าจะผ่านความฟิตได้นะครับกับมิดฟิลด์นะครับ คู่นี้นะครับ
สำหรับคู่นี้เป็นไงครับ วิเคราะห์กัน
คู่นี้ก็คิดว่าราคามันน่าจะไปอยู่ที่เจ้าบ้านครับ นัดนี้น่าจะปลดล็อกเก็บชัยได้ แต่คิดว่าน่าสกอร์ไม่ขาดนะครับ คิดว่าทีมเยือนก็น่าจะมาสู้เหมือนกันนะครับ คิดว่าอ่ะราคาสองลูกนี่อยู่รองทีมเยือนนะครับ เพราะว่าบอลแม่งแพ้มาสองนัดแล้วอ่ะ แล้วก็มันน่าจะต้องถึงคราวแบบแพ้ไม่ขาดอ่ะ น่าจะมาสู้อ่ะ
แล้วก็ฟอร์มของดอร์ทมุนด์เหมือนยังไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยนะครับ กองหน้ายังทำประตูไม่ได้ ทำได้แค่นัดละลูกสองลูกเท่านั้น
อืมใช่
ฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับ น่าต้องใช้เวลาหน่อยหน่อย
ก็หมายถึงว่าดอร์ทมุนด์ปีนี้มันก็เปลี่ยนผู้เล่นเยอะแดนกลางนะ
ใช่ใช่
ถ้าได้ไซบิเซอร์เข้ามามันก็ต้องรอจูอีกสักนิดนึง
อืม
นั่นถึงเข้าที่เข้าทางยังไงคิดว่าดอร์ทมุนด์ชนะครับ อาจชนะ สองหนึ่ง อาจชนะไม่ขาด ให้อยู่รองไฮเดนไฮม์ไปครับ ราคาสองลูก
คู่ต่อไปเลยครับ คู่ที่สามของวันนี้เป็นบิ๊กแมตช์คู่เอกของเราของวันนี้ครับ
เป็นฟุต เอ เอส โรม่านะครับ เปิดบ้านพบกับ เอ ซี มิลานนะครับ เตะที่สตาดิโอโอลิมปิโกนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ อยู่ที่ไม่มีใครต่อนะครับ ราคาต่อรองเสมอในเสมอกันนะครับ ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกนะครับ ควบสองลูกครึ่งนะครับ อัตราราคาพูนะครับ เจ้าบ้านชนะอยู่ที่อัตรา สองจุดหกหนึ่ง นะครับ อัตราทีมเยือนชนะอยู่ที่ สองจุดห้าเจ็ด อัตราราคาเสมออยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง โห ฟุตบอลสูสีมากครับ คู่นี้ไม่มีใครต่อ ไม่มีใครลองเป็นดาร์บี้แมตช์ของกันโชซิริอาโดยแท้จริงครับ
ไปดูตารางคะแนนกันนะครับ เอ เอส โรม่าแข่งไปแล้วสองนัด เสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับ ยังไม่ชนะเลย ยิงได้สามลูก เสียไปสี่แต้ม มีหนึ่งคะแนนอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ ส่วน เอ ซี มิลานตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ แข่งไปแล้วสองนัด ชนะไปสองนัด ยังไม่แพ้ แถมยิงประตูได้ถึงหกลูกนะครับ เสียไปแค่เพียงแค่ลูกเดียว
ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับ สิบ นัดหลังสุดเจ้าบ้านมีผลงานที่ไม่ดีนะครับ เหมือนบอลแพ้ทางนะครับ ชนะไปหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้า อัตราชนะอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทางกำไรอยู่ที่ สามสิบ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลงานเจอกันนะครับ นัดล่าสุดนะครับ เอ ซี มิลานบุกมาเสมอ เอ เอส โรม่าได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในฤดูกาลที่แล้ว แต่ถ้าผลงานเจอกัน สิบ นัดหลังสุดที่โรม่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ พวกเขามีชัยได้เพียง สาม ครั้ง เสมอ สี่ แพ้ สาม อัตราชนะอยู่ที่ สามสิบ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ผลงานในบ้านโรม่าแล้วก็นัดล่าสุดที่แจ้งไปก็คือ เอ ซี บุกมาเสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปดูผลงานเจ้าบ้านรวมทุกถ้วยนะครับสิบนัดหลังสุดของเขาก็ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับโรม่านะครับ สิบนัดหลังสุดพวกเขามีชัยได้เพียงสามและเสมอสี่แล้วแพ้สามอัตราชนะสามสิบอัตราชนะออสนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราแต่อัตราเกมสูงของเขาถือว่าสูงทีเดียวนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้ามาดูผลงานสิบนัดหลังสุดในบ้านรวมทุกรายการของพวกเขานะครับแปดนัดหลังสุดนะครับพวกเขามีชัยได้เพียงสี่เสมอสามแพ้หนึ่งอัตราชนะสามสิบอัตราทำกำไรอยู่ที่ห้าสิบแต่อัตราเกมสูงเขาเวลาเล่นในบ้านก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามนัดหลังสุดที่เขามีผลงานในบ้านถือว่าราคาสูงนี่ทุกอ่าสามนัดเลยทีเดียวนะครับยิ่งผลงานในบ้านนัดเปิดฤดูกาลพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับซาแลนิตาน่ามาสองประตูต่อสองนี่ก็ ถือว่าสูงอีกเหมือนกันนะครับ
ไปดูผลงานของทีมเยือน เอซีมิลานกันบ้างนะครับ สิบ นัดหลังสุดของเขาชนะไป ห้า เสมอไป สอง แพ้ไป สาม อัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะออสอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลงานของ เอซีมิลานในการเป็นทีมเยือนนะครับ แปด นัดล่าสุดชนะไป สอง เสมอไป สาม แพ้ไป สาม อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ดูผลงานราคานี้นะครับราคาเสมอในเสมอกันนะครับเจ้าบ้านมีสถิติทั้งหมด เจ้าสองครั้งนะครับแพ้สองครั้งแล้วก็ชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนเอซีมิลานนะครับเล่นราคาเสมอนี่ก็คล้ายๆกันครับเสมอสองเจ้ากันสองนัดนะครับแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับแต่ถ้าผลงานราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งราคาสูงนี่ก็โรม่านะครับสูงไปทั้งหมดสามต่ำไปสองนะครับแต่ถ้าเอซีมิลาน จะต่ำหมดเลยครับห้านัดนะครับถ้าเล่นราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งสำหรับราคาสูงครับ
สำหรับสามนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับ เอเอสโรม่านะครับต้อนรับการไปเยือนของเอมโปลีแล้วก็ไปเยือนโตริโนแล้วก็ต้อนรับการแล้วก็ไปเยือนเจนัวอีกนะครับส่วนเอซีมิลานไปเยือนอินเตอร์มิลานเป็นบิ๊กแมตช์นะครับแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเวโรนาแล้วก็ไปเยือนกายาลีครับตัวผู้เล่นหลักๆเลยตอนนี้โรม่าได้ลูกากูมาแต่ว่านัดนี้คิดว่าจะยังไม่ได้ลงเพราะว่าน่าจะน่ายัง
เปิดตัวในสนามนะอาจกันนะครับเปิดตัว
อ่าเปิดตัวในสนามแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยทดสอบความฟิตรวมไปถึงปาโลดิบาล่านะครับแล้วก็เรนาโตซานเชสแล้วก็แทมมี่อับราฮัมตัวหลักๆค่อนข้างจะเจ็บกันค่อนข้างเยอะนะครับกองหน้าก็คงจะเป็นเบลลตินะครับส่วนกองกลางก็ยังเป็นชุดเดิมๆอยู่จะมีตัวเก่งคือเปเยกินี่แล้วก็สเปนัสโซล่านะครับส่วนกองหลังก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับลาเนเต้สมอลลิง
ฝากความหวังที่สมอลลิงฮะ
แล้วก็มันชีนี่นะครับ
มิลานนี่ชุดใหญ่เลยครับแดนหน้านี่โอ้โหปีนี้มิลานเสริมทัพได้น่ากลัวครับ
โดยเฉพาะแนว
ได้พูลิสิตใช่ได้ลบตันชีฟมาใช่แล้วแผงหลังก็อยู่ครบทั้ง
โดยเฉพาะแนวรุกอืม
โตโมริแล้วก็คาราเบียนี่ก็พร้อมลงสนามนะครับโอ้โหแล้วก็เลอาเพิ่งจอดต่อสัญญาไปฤดูกาลที่แล้ว
อืม
ก็ ผู้เล่นก็ชุดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ชีรูผลผลงานช่วงนี้ฟอร์มดีมากครับยิงมาทุกลงไปสามเกมเธอสองเกมยิงไปสามลูกถือว่าผลงานดีมากๆเลยครับมีเอซีมิลานช่วงนี้ถือว่าจูนกันติดเร็ว
อืม
นัดล่าสุดก็ผลงานดีเปิดบ้านชนะโตริโนทีมแกร่งมาได้ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็จีรูก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับเป็น มันก็เหมือนแบบ โรม่าของมูรินโญ่ก็คงไม่ยอมเพราะว่าผลงานไม่ดีมาสองนัดแล้วและและเอซีมิลานก็เกมลุกก็ถือว่าถือว่าจี๊ดทั้งคู่นะปีกสองข้างของเอซีมิลานเนี่ยถือว่าทำเกมและทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวสามารถสร้างสรรค์ตัวเองและยิงประตูได้ด้วยทั้งเลเอาและพูลิสิตนะครับ ผลงานคู่นี้อาจจะ ลงเอยด้วยการเสมอกันนะครับ แต่อาจคิดว่าถ้าเลือกให้เชียร์ครับมิลานมีโอกาสเบียดชนะไปที่ สองหนึ่ง แต่คิดว่าราคาสูง สองจุดสอง สอง ลูกควบสองลูกครึ่งคิดว่ามีโอกาสที่จะยิงกันเยอะถึงสามลูกครับ
ผมก็ว่าไปสู่โรม่าต้องใช้เวลาจูนอีกเยอะเพราะว่ารอตัวหลักๆของเขาที่เขาเสริมมาเนี่ยหายเจ็บแล้วเรากลับมาโรม่าจะต้องดีกว่านี้
มูรินโญ่ต้องทนต่อไปนัดนี้
โอ้ลำบากมูรินโญ่ตอนนี้เหนื่อยนิดนึง
<laughs>
ต้นฤดูกาลด้วย
อ่ะ
โอเคครับไปกันที่คู่ต่อไปคู่ที่สี่ของวันนี้เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับลูตันทาวน์ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด
ราคาตอนนี้ทีมเยือนนะครับบุกมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับราคาสูงต่ำตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา สองจุดห้า นะครับอัตราราคาพูนะครับเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ เสมออยู่ที่ สามจุดหกห้า และทีมเยือนชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ อัตราพูเปิดมาแบบนี้แสดงว่าทีมเยือนมาต่อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นต่อหลายช่วงตัว
ไปดูตารางคะแนนกันนะครับลูตันทาวน์อยู่อันดับที่สิบเก้าเตะมาแล้วสองนัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ยิงได้แค่ลูกเดียวเสียไปถึงเจ็ดลูกนะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดปีนี้มา top form ทีเดียวสามนัดชนะไปสองเสมอไปหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยยิงได้ถึงเจ็ดลูกนะครับเสียไปเพียงแค่สามลูกเท่านั้นอยู่อันดับที่สอง
ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับคู่นี้เจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับในฟุตบอลถ้วยนะครับก็เป็นทางด้านลูตันนะครับเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ก็ไม่มีสถิติอะไรนะครับเพราะเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับไปดูผลงานลูตันครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขารวมทุกรายการนะครับ ลูตันนะครับมีชัยได้เพียงสามครั้งนะครับเสมอสี่และแพ้สามอัตราชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราชนะเดิมพันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราเกมสูงของพวกเขาถือว่าสูงนะครับถือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าอัตราการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับเก้านัดหลังพวกเขาจะมีชัยได้เพียงห้าครั้งนะครับเสมอสี่แพ้ศูนย์ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานดีทีเดียวนะครับอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก อัตราชนะเดิมพันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูตันผลงานนัดล่าสุดก็เป็นเล่นในฟุตบอลถ้วยนะครับ อี อาร์ ลีกคัพอังกฤษเปิดบ้านชนะจิลลิงแฮมมาสามประตูต่อสองทั้งๆที่ตัวเองนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับโอ้เตะสามสิบแข่งอีกทีวันที่หนึ่งจะมีผลพักขนาดไหนเนี่ยลูตัน
ไปดูผลงานของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะไปถึงหกเสมอไปสองแพ้ไปสองอัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหยิงสนั่นหวั่นไหวทีเดียวผลงานของเวสต์แฮมในการเป็นทีมเยือนนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะไปห้าเสมอไปสองแพ้ไปสามอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราเกมสูงก็ยัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ
โอ้
โอ้ยฟอร์มดีจริงๆเวสต์แฮมนัดที่แล้วก็
เอา
โดนไบรตันบุกทั้งเกมแต่เอาชนะไบรตันได้นะ
สูง
สามหนึ่ง
ใช่
ฟอร์มดีเสริมทัพดีนะครับตั้งแต่ขายดิแคนไลท์ไปนี่เหลือเงินเยอะๆเลย อ่ะไปดู แฮนดิแคปในราคานี้กันนะครับ
แฮนดิแคปราคา ศูนย์จุดห้า นะครับลูตันนะครับทำผลงานได้ดีมากนะครับมีชัยได้ถึง สี่ ครั้งนะครับแล้วก็เสียเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับราคา ศูนย์จุดห้า ก็ทำกำไรไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับเสียไปสองนะครับส่วนอัตรา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับลูตันนะครับต่ำไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับสูงไปเพียงนัดเดียวส่วนเวสต์แฮมนะครับสูงสามนะครับต่ำสอง
สามนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับก็หลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับลูตันจะไปเยือนฟูลแลมต้อนรับการเยือนของวูฟแฮมตันแล้วก็ไปเยือนเอเวอร์ตันส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจอศึกหนักนะครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วก็เปิดบ้านกันต้อนรับการเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันนะครับสำหรับตัวผู้เล่นหลักๆนะครับก็ของมาดูที่เวสต์แฮมมันก่อนนะครับตัวตัวใหม่ มาโลโปนอสก็ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนโทมัสซุเชกนัดล่าสุดนี้เจ็บไปต้องรอทดสอบความฟิตแต่ว่ากองกลางก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นตัวหลักเผลอๆคูดุสนัดนี้อาจจะมีโอกาสได้ลงเป็นนัดแรกนะครับตัวใหม่
อยู่สำรองด้วยคูดุส
อ่าแล้วก็ยังกองกลางก็จะมีอ่าอาวาเลสจับคู่กับเจมส์วอร์ดเพาที่ซื้อมาแล้วค่อนข้างคุ้มทีเดียวนะครับโอ้โหเข้ากับทีมได้ไวมาก
ลูกตั้งเตะน่ากลัวมากนะที่แล้วที่เจอไบรตันนี่บอร์ดเพานี่ก็ทีเด็ดเหมือนกัน
ตัวรุกก็ยังเป็นสามตัวหลักก็จรัสโบเว่นปาเกต้าแล้วก็เบนลาม่าส่วนกองหน้าตัวเป้าก็ยังเป็นอันโตนิโอตัวเดิมนะครับกองหลังก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับมีเคิร์สซูมัน
ไปดูลูตันกันบ้างครับลูตันก็ยังเป็นผู้เล่นหลักๆจากนัดที่แล้วนะครับตาฮิซองนะครับแล้วก็กองกลางก็มีบาร์ลี่ครับแล้วก็เอ็งกัมมานะครับน่าจะเป็นผู้เล่นชุดหลักๆจากนัดที่แล้วนะครับสำหรับลูตันนะครับ
ไปวิเคราะห์กันนะครับสำหรับคู่นี้ลูตันเนี่ยเตะเตะกลางสัปดาห์มาแล้วมีเวลาพักแค่นิดเดียวนะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยมีเวลาพักที่ค่อนข้างจะนานกว่าแล้วก็ตัวสำรองค่อนข้างจะดีกว่า
ลู นัดนี้นะครับก็ถือว่าถ้าให้เลือกเชียร์นะลูตันมันสถิติมันเป็นเล่นทีมเยือนพรีเมียร์ลีกมาอย่างเดียวหรือเปล่าใช่ไหมสองนัดหลังใช่แล้วนัดนี้มีโอกาสมาเล่นในบ้านนะแล้วก็สถิติเล่นในบ้านของพวกเขานะเก้านัดหลังพวกเขาก็มีผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับชนะห้าเสมอสี่แพ้ศูนย์นะครับ
ใช่
ทีมที่เขาไปเยือนมาก็ไปเจอแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับไปเยือนไบรตันไปเยือนเชลซีก็โดนถลุงมาทั้งสองนัดนะครับ ส่วนเวสต์แฮมนะครับผลงานช่วงนี้ masterpiece มากๆของเขานะครับถือว่าเป็นทีมที่กำลังลงตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสริมทัพได้น่ากลัวเสริมทัพได้ดีเลยทีเดียวเดวิดมอยและพรรคพวกนัดนี้น่าจะเบียดชนะเจ้าถิ่นอย่างลูตันไปได้ไม่ยากเย็นครับคิดว่าน่าจะมีสกอร์ สองศูนย์ ด้วยซ้ำ
โอเค
คิดมาเห็นเหมือนกันไหมครับ
คิดเห็นเหมือนกันครับผมกลัวจะไปสักสามด้วยซ้ำ
คุณจิมมี่ อืมเพราะช่วงนี้ไม่น่าเอาไม่อยู่อะกองหน้ามันได้ด้วยแข็งแรงด้วยกองหน้า
เพราะอย่าลืมว่าจริงๆอ่ะเวสต์แฮมต้องเจอลิเวอร์พูลนัดหน้าแต่ว่ามันโดนพักเบรกทีมชาติไงนัดนี้มันก็เลยใส่เต็มได้ไม่เป็นไร
ใช่อันโตนิโอนัดที่แล้วโหทั้งพิงทั้งไหลเล่นกับกองหลังไบรตันนะกองหลังไบรตันเอาไม่อยู่เลย
เวสต์แฮมเป็นปีนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างใช้โอกาสไม่เปลืองสังเกตจากนัดที่แล้วที่เขาเจอไบรตันโดนไบรตันบุกทั้งเกมนะ โอกาสยิงน้อยกว่าด้วยแต่จังหวะที่เขาเข้าทำเนี่ยเขาคมกว่าฉวยโอกาสได้ดีมากนะครับ
อืม แต่อาเรโอล่าผีเข้าแน่นะโหเซฟกระจายเลย
โอเคคู่นี้ก็ขอทำนายว่าเวสต์แฮมน่าจะชนะอยู่ที่ สองศูนย์ เป็นอย่างต่ำด้วยอะไปดูคู่สุดท้ายของวันนี้กันนะครับ
ไปกันต่อ เป็นฟุตบอลลีกเอิงนะครับของฝรั่งเศสนะครับน้องเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่มาร์เซย์บุกมาต่อ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สอง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาอัตราราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ ศูนย์ สามจุดเก้าแปด นะครับ ทีมเยือนชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด และอัตราเสมออยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ นะครับ
ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ เป็นน้องนี่แข่งไปแล้ว สาม นัด เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป สอง ยังไม่ชนะเลยนะครับ ยิงได้ สี่ ลูกเสียไป เจ็ด มีแค่ หนึ่ง คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ สิบหก ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ อยู่อันดับที่ สอง แข่งไปแล้ว สาม นัด ชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง ยังไม่แพ้เลย ยิงได้ถึง หก ลูก เสียไปเสียประตูไปเพียงแค่ สาม ลูกนะครับ
คู่นี้มาดูกันนะครับสถิติ head to head นะครับ เจอกันมาทั้งหมด สิบ นัดหลังสุดของพวกเขา เจ้าบ้านมีชัยได้เพียง สาม เสมอ สอง และแพ้ ห้า นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ผลงานช่วงหลังทั้งคู่เจอกันนะครับ ก็จะบุกอาจจะโดนทางมักเซนะครับ ที่จะชนะไปได้นะครับ ไปดูผลงานที่เล่นในบ้านนะครับ เจอกับมักเซนะครับสำหรับน้องนะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขานะครับ ที่เล่นในบ้านที่การเจอกับมักเซนะครับ เจ้าบ้านมีชัยได้เพียง สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ สามสิบ อัตราชนะเดิมพันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลงานช่วงหลังที่มักเซมาเยือนน้องผลงานจะออกต่ำหมดนะครับ สี่ นัดหลังสุด นี่คือผลงานต่ำหมดเลยนะครับ ไปดูผลงานเจ้าบ้านกันบ้างครับ รวมทุกถ้วยรวมทุกรายการนะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขานะครับ พวกเขามีชัยได้ สอง ครั้งนะครับ เสมอ สอง แพ้ หก อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราเกมสูงของพวกเขาก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในการเป็นเจ้าบ้านของพวกเขาแล้วก็ ชนะ สอง นะครับ สิบ นัดหลังเขาชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ห้า อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบ อัตราชนะทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบ เหมือนกัน แต่อัตราเกมสูงพวกเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในการผลงานเล่นในบ้าน ก็ถือว่า บุกสู้ตลอดผลงานนัดล่าสุดพวกเขาก็เล่นในบ้านนะครับ เสมอกับโมนาโกจ่าฝูงมา สาม ประตูต่อสาม
ผลงานของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ สิบ นัดล่าสุดชนะไป ห้า เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป สี่ อัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานของโอลิมปิกมาร์เซย์ในการเป็นทีมเยือน สิบ นัดล่าสุดนะครับ ชนะไป สาม เสมอ สอง แพ้ถึง ห้า นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลงานล่าสุดของ อ่ามาร์เซย์ก็ เอาชนะแบรดไปได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์
อัตราราคาแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับ ราคานี้นะครับ เจ้าบ้านนะครับ ก็ ชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็เสียไป สาม นะครับ แต่ราคา ศูนย์จุดห้า มักเซนี่ทำกำไรให้หมด สี่ ครั้ง เสียเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ราคาสูงต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เจ้าบ้านจะสูงไป สาม ต่ำสอง เหมือนมักเซนะครับ มักเซก็สูง สาม ต่ำสอง เหมือนกันนะครับ ผู้เล่นปีนี้นะครับ มักเซได้ผู้เล่นดีเยอะหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้า ปีแอร์ เอเมริก โอมาเมยอง นี่ก็ย้ายมาจากเชลซีนะครับ
ก็ยิงนะยิงเรื่อยๆเลย
ใช่ แล้วอิส แล้วก็ริมเส้นด้านขวาก็อิสมาอิลาซานะครับ ก็ถือว่า อาเดเวตู มิดฟิลด์ก็พร้อมที่จะลงเล่นนัดนี้นะครับ ส่วน น้องนะครับ ผู้เล่นหลักๆ ก็ ฝากความหวังไว้ที่ มอสตาฟานะครับอับเดลล่านะครับมากองหน้าผิวสีของพวกเขานะครับ นัดนี้นะครับก็มุสซาซิโซโก้ก็มีโอกาสที่จะได้ลงตัวจริงนะครับสำหรับมิดฟิลด์ของน้องนะครับ คู่นี้นะครับก็เหมือน สถิติมันสูสีนะเล่นในบ้านน้องเนี่ยคู่นี้ก็เจ้าบ้านชนะไปสามนะครับแพ้สี่ก็ถือว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับแต่ผลงานช่วงหลังนะครับมาร์เซมักมีผลงานที่ดีกว่าในการบุกมาเยือนน้องนะครับคู่นี้คิดว่ามาร์เซน่าจะเบียดไปได้นะครับปีแอร์เอมลิกโอบาเมยองน่าจะมีสกอร์มาฝากแฟนๆหนึ่งเม็ดครับให้อยู่ต่อไปที่ทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซครับยังไงก็ฝากช่องวิเคราะห์ฟุตบอลจิ๊กโก๋กาบอลไว้ด้วยนะครับยังไงใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะทายผลสกอร์ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับว่าคู่ไหนคือเด็ดๆของเรานะครับแต่คู่เด็ดๆของเราที่เราคิดไว้มีคู่เดียวก็คือ บี อาร์ เอล ครับทีเด็ดวันนี้ตัวเดียวหน้าเต็งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ